สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub เหมือนทุกครั้ง ถ้าคุณเข้ามาดูใหม่ อยากเป็นนักลงทุนเกี่ยวกับการ์ดฟุตบอล นี่เลยลิงก์นี้ คลิปนี้เข้าไปดูซะ บอกทุกสิ่งอย่างนะครับ ว่าควรจะเริ่มยังไง ช่องทางต่างๆของซุปคืออะไรบ้างสำคัญสุดเลยดูคลิปนี้ซะ สอง ฝากกด subscribe ด้วยครับ โดยเฉพาะวันนี้เปิดกล่องอีกแล้วครับ subscribe ให้กำลังใจครับ สาม เดือนธันวานี้เหมือนทั้งบอก เหมือนที่บอกทั้งเดือนแจกกล่องตลอดเวลา ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยครับ ระหว่างที่ซุปทำอะไรอยู่แล้วแต่ในคลิปซุปตั้งคำถาม เพียงแค่คุณตอบถูกโพสต์ในคอมเมนต์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่คลิปลง เมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง น้องเขาจะเอาชื่อคนที่ตอบถูกทั้งหมดเอามา random แล้วก็แจกไปเลย งวดนี้แจก ดราก้อนบอล Cross Spirit ดราก้อนบอลหนึ่งกล่อง ซีล คนถามเยอะตลอดเวลานะกล่องประมาณเท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อย หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนั้นนะครับ ในประเทศไทยซุปไม่ได้เช็คราคาจริงๆ ได้ทั้งกล่องซีลเลยจะเอาไปเปิดเล่นเองเอาไปขายต่อเลยแล้วแต่คุณเลยสำคัญสุดคือที่เริ่มเจอคือขอนะครับ คือตั้งใจจะแจกจริงๆ ทุกคลิปทุกตั้งใจจริงๆ แจกเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนส่ง ดี เอ็ม ส่งอะไรมาบอกว่าตอบแล้วเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งอะไรก็แต่ขออย่างเดียวเลยอ่ะเหมือนที่บอกคุณไม่ได้ขอให้ subscribe ไม่ได้ขอให้แชร์ ไม่ได้ขออะไรเลยอ่ะขอให้ตอบคำถามเพราะนั้นขอให้ความซื่อสัตย์ว่าถ้าคุณตอบจริงอะไรจริงเราก็เอาดูจาก ไอ ดี ที่คุณพิมพ์แค่นั้นเองแล้วเราก็จะ random ไอ ดี ที่ตอบถูกแล้วเราก็จะติดต่อไปและคุณทักมาส่งที่อยู่ส่งเบอร์โทรส่งชื่อมาเราก็ส่งให้แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยไงอย่างที่บอกว่าขอเหอะไม่ได้ให้แชร์ให้ไลค์ให้ subscribe อะไรก็แต่เพียงตอบคำถามเพราะนั้นขอความซื่อสัตย์จะแจกทุกคลิปเดือน สิบสอง แปด คลิป สิบ คลิปก็แจกแปด แปดกล่อง สิบ กล่อง อันนี้คือดราก้อนบอลที่จะแจกดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีคำถามตอบให้ดูแค่นั้นเองส่วนถามวันนี้เปิดอะไร เห็นคนชอบดูเยอะซึ่งซุปก็ยังไม่มีความรู้ต่อไปยูกิสองกล่องทำไมถึงเปิดสองกล่องครับเพราะกล่องนึงมีสิบห้าใบเองสามซองซองละห้าใบก็เลยเปิดดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับถ้าดูเห็นอยู่ภาษาอังกฤษซื้อมากล่องละพันกว่าบาทพันกลางๆเกือบ สองพัน โดยประมาณไม่รู้จริงมันไทยขายกันเท่าไหร่หรือซุปซื้อมาพันห้าพันเจ็ดโดยประมาณนั้นนะครับที่ซุปซื้อมานะที่น้องเขาบอกมาเนื่องจากซุปไม่ได้สะสมยูกิใช่ไหมถึงเคยถึงแม้เคยเปิดหลายรอบแล้วที่น้องเขาบอกมาคือหา Black Magician Holo เลยมั้งหรือจะตื่นเต้นผิดอีกหา Black Magician Holo ถ้าได้เขาว่ากันว่าใบละหมื่นกว่าบาทไม่รู้จริงเท็จออกตัวก่อนเลยย้ำเดี๋ยวนี้ต้องย้ำทุกคลิปเพราะมีคนพูดมานี่ไม่ใช่การแนะนำการแนะนำให้ลงทุนนะจ๊ะศึกษาเองอันนี้จะคิดว่าเปิดพันกว่าบาทแล้วได้หมื่นแล้วแต่ดวงคุณด้วยศึกษาเองมีคนย้ำมาไว้พูดช่วงหลังเพราะฉะนั้นต้องลองดูเหมือนที่บอกครับถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วดูต่อไปเถอะเพราะเดี๋ยวคำถามจะมาแล้วแล้วคุณมีสิทธิ์ลุ้นกล่องดราก้อนบอลเพราะฉะนั้นไปดูกันว่าซุปจะได้ Black Magician ไหม ยูกิสองกล่องครับวางให้ตรงนี้ top loader กับ sleeve ซุปเตรียมไว้แล้วซุปไม่รู้ว่าการ์ดมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็จะป้องกันไว้ก่อนโดยการใส่ถุงมือคาดหวังอะไรกับกล่องนี้เนี่ยเป็นไปได้เหรอกล่องหนึ่งมีสิบห้าใบสามแพ็ค Black Magician Holo First Edition ความเป็นไปได้นี่คืออะไรเฮ้ยแต่เมสซี่ยังมาได้เลยนะ ตรึง ให้กล่องทำดีสามซองเล็กๆโอ้โห ไม่เหมือนการ์ดบอลนะกล่องแค่นี้แล้วแบบเป็นหมื่นเลยอย่างน้อยมันยังพันกว่าบาทนะข้างในก็มีดีทรงดีไซน์ใครที่เคยเปิดบ่อยแล้วก็อย่ารำคาญซุปเลยนะซุปแค่ตื่นเต้นเพราะไม่เคยเปิดมาก่อนสามซองครับเรามีโอกาสแค่สามครั้งอ๋อนี่ละหกครั้งเพราะเราเราโกงเรามีสองกล่องคำถามการ์ดใบแรกที่อยู่ข้างบนเนี่ยไม่ใช่ข้างหลังนะเปิดออกมาแล้วดูซิว่าได้ตัวอะไรคำถามแล้วนะ การ์ดใบแรกคือ Sunvine Shrine Spell Card ถ้าคุณดูคลิปมาถึงตรงนี้ นี่คือคำตอบการ์ดใบแรกที่ออก ตอบได้แค่คนละหนนาห้าม edit ด้วยนะครับ อันนี้คือคำตอบ การ์ดมันสวยเนี่ย Galaxy อะไรสักอย่าง Splash Mage อันนี้แตกต่างวะ ก็เห็นแตกต่างมากเลย ดูไงอ่ะ ใครที่มีความรู้บอกด้วยนะครับ rare ไม่ rare แต่ไม่เห็นมีไม่เห็น Black Magician อะแอบประทับใจตรงที่การ์ดยูกิมันสวย ทุกคนเอาจริงรู้สึกว่าการ์ดยูกิสวย Sunseed Shadow เออภาษาอังกฤษก็ดีนะ อ่านง่าย อะไรอะแล้วมันต่างกันยังไงอะ Spell Card Spell Card ยังไม่เห็นความแตกต่างของการ์ดเลย มีความรู้แนะนำมาได้นะ ซุปจะได้เพิ่มความรู้ให้ตัวเองด้วยเนี่ย ยังไม่มีแม้กระทั่งตัว B เลยมั้ง อย่าว่าแต่ Black Magician Holo เลย B ธรรมดายัง แม้กระทั่งอะไรที่ขึ้นด้วยตัว B ยังไม่มาเลย Artifact พี่ๆน้องๆคนไทยนี่เก็บบ้างไหมอ่ะไอเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย นี่อ่ะไม่ใช่ ทำไมนี่สีขาวอ่ะมันเป็นสีโทนออกมาอยู่แล้ว อะไรทั้งกล่องนี่คือหมดแล้วเหรอ ไหนอะ Black Magician ผม ต่อให้กล่องละพันห้าสองกล่องก็สามพันอยู่ดีนะเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย อีกสามซองฮ่า ไม่น่าหลงกลเลย ดูลุ้นยากยาก กลับไปโปเกมอนหาปิกาชู rainbow ดีกว่า อย่างน้อยยังมีการ์ดให้เปิดเยอะลุ้นได้นาน Photon Treasure ฮะ อ๋อ ไงอ่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันก็เหมือนจะ holo ทุกใบไปเนี่ย ดูดิ
นี่ยังเป็นไร
Mass Change โอ้โหบันนี้เท่ดีว่ะ Dark Requiem X Y Z Dragon เนี่ย ใบนี้เท่ใช้ได้เนี่ยทำเล่น First Edition ด้วยนะ นี่ไง มังกรอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่นี่หว่าเราหาเราไม่ได้หา White Dragon เราหา Black Magician นี่หว่าเฮ้ยหมดแล้วว่ะใจร้ายจังน้อยไปหน่อยปะวะ สมมติซื้อมาสิบกล่องนี่จะได้ไหมเนี่ยก็ไม่น่าได้ปะไม่เอาเลยกลับไปปลุกเปิดโปเกมอนดีกว่า Time Thief Hack เออสีอันนี้ก็เท่ดีว่ะ อ่านยากจัง อะไร Sun Dragon Overlord อ้าว หมดจบ ไม่เห็นแม้แต่เงาดันไปปนแล้วด้วยว่าตกลงคำตอบคืออันไหนทุกคนนี่นี่นี่ทุกคน สังเกตใบนี้ไว้ อาจจะทำให้คุณดวงดีได้ดราก้อนบอลนี่นะแบบนี้นะ สุดยอด <laughs> ทุกคน เหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งไงไม่รู้ ได้การ์ดมาปึกหนึ่งสามสิบใบ Black Magician ใบละหมื่นกว่าบาทไม่เห็นแม้แต่เงาเลยอะ <sighs> ดวงกลับเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วแต่อย่างว่ากล่องละสิบห้าใบเปอร์เซ็นต์ที่ออกมันคงยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าชอบซึ่งสู้ว่าการ์ดมันสวยดีนะเหมือนที่บอกทุกครั้งที่เปิดยูกิสู้จะชมเสมอว่าการ์ดมันสวยดีเพราะนั้นก็คือดีต่อใจแค่ Black Magician First Edition Holo ไม่มาอดได้หมื่นกว่าบาทเลยแต่ว่าการ์ดสวยครับก็เลยไม่มีอะไรโชว์เลยอ่ะเพราะว่าดูแล้วแต่ว่าเหมือนที่บอกถ้าใครมีความรู้เรื่องเซตพวกนี้คอมเมนต์ไว้ได้เลยส่งข้อความมาอยากรู้ข้อมูลเหมือนกันครับอยากศึกษาการ์ดพวกนี้เหมือนกันเผื่อวันหนึ่งเราไปเริ่มลงทุนหรือไปเริ่มอินกันมันจะได้เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆถ้าใครมีข้อมูลแชร์มาได้เลยอีกเรื่องอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับสามอย่าลืมตอบคำถามนะเหมือนที่บอกแจก Seal Box Dragon Ball นะครับหนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง คอมเมนต์รบกวนอย่า edit ด้วยก็จะดีครับยิ่งเช็คง่ายก็ได้ยิ่งลงคลิปต่อไปง่ายขึ้นสำคัญสุดพูดเสมอจะลงทุนในการ์ดจะซื้อกล่องเปิดซื้ออะไรก็แล้วแต่ศึกษาดีๆหาข้อมูลดีๆระวังคนโกง แล้วก็อย่าให้เงินสำคัญกับมิตรภาพครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ